ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ KruAtom Channel ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณ KruAtom เช่นเคยเลยนะคะ เด็กๆ คะ วันนี้นะคะเราจะได้ขึ้นต้นสระใหม่กันแล้วค่ะ สระที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้นะคะ เป็นกลุ่มสระพิเศษค่ะ เป็นกลุ่มของสระเกินค่ะ เอ๊ะจะเป็นสระอะไรนั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาติดตามกันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้สระตัวนี้นะคะ คุณครูมีนิทานเกี่ยวกับสระตัวนี้มาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยค่ะ เด็กๆอยากจะฟังแล้วใช่ไหมคะ นิทานในวันนี้นะคะ ที่คุณครูจะนำมาเล่าให้ฟังค่ะ คือ นี่เลย ชื่อเรื่องค่ะ น้ำใจผองเพื่อน น้ำใจผองเพื่อน เรื่องวันนีพฤกษมาศคำผู้ช่วยศาสตราจารย์เอื้อพรสัมมาทิพย์ภาพพัชชาดิษยนันท์ค่ะ อยากจะฟังแล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วเด็กๆลองสังเกตด้วยนะคะว่า สระในนิทานเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นสระอะไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลยค่ะ ณป่าผาสุขใจ สัตว์น้อยใหญ่ต่างผูกพัน ลิงเต่าเย้าแหย่กัน ฮูกขบขัน ม้าเริงร่า ช้างน้อยคอยเอื้อเฟื้อ คอยช่วยเหลือเพื่อนทั้งป่า งวงใหญ่ใช้เกี่ยวหา อาหารมาให้เพื่อนกิน ผลสูงโน้มกิ่งลง ค่อยบรรจงเก็บจนชิน ไม้สูงเหนี่ยวลงดิน ทุกชีวินได้พึ่งพา วันหนึ่งเกิดเรื่องเศร้า ช้างน้อยเขาร้องลั่นป่า เผลอเหนี่ยวเกี่ยวรังมา ผึ้งผวารุมต่อยงวง บาดเจ็บเพราะพิษผึ้ง ช้างล้มตึงเจอผึ้งหลวง อาการนั้นหนักหน่วง เพื่อนเป็นห่วงเฝ้าเช้าค่ำ ปรึกษาหาวิธีพ่อมดชี้ช่องให้ทำ ชื่อดาวจงจดจำ นำไปนำค้ำฟ้าไว้ แต่ดาวอยู่บนฟ้าสูงเกินกว่าจะเกี่ยวได้ ตรึกตรองคงต้องไป ขอยืมไม้ฤาษีมา ฤาษีชื่อขำขำ ฤทธิ์เลิศล้ำตามตำรา ดำดำไม้เท้ากล้า ยืดขึ้นฟ้าเพื่อคว้าดาว อำลาพ่อมดแล้วเดินตามแนวดาวแพรวพราวถึงถ้ำจำเรื่องราวไม่ถึงคราวช้างไม่ตาย นกฮูกผูกไมตรีให้ฤาษีช่วยสหายไม้เท้าฤทธิ์มากมายดาวที่หมายเกี่ยวทันใด ฤาษีขอของแลกหากเจ้าแยกปีกมาให้ หางลิงจงทิ้งไว้จึงจะได้ไม้เท้างามทั้งสองรีบรับปากไม่คิดมากอยากติดตามค้ำฟ้าดาวลือนามส่องวาววามกลางนภา สิบดวงแสงสุขใสแสนดีใจเตรียมสอยมาแต่ยักษ์กำยำท้าตะโกนว่าอย่าเอาไปดาวนั้นมันของข้าเจ้าจะมาเอาทำไม แม้สอยลงมาได้ข้าไม่ให้ดังใจหวัง ม้าน้อยเอ่ยขอโทษอย่าเพิ่งโกรธโปรดจงฟังยักษ์บอกออกเสียงดังเป็นคำสั่งฟังให้ดีหางม้ากระดองเต่ามาแลกเอาดาวดวงนี้ ม้าเต่าต่างยอมพลีแลกดาวที่ต้องการมา ไม้เท้าสะกดดาวลอยวับวาวอยู่นำหน้าเพียรพาดาวค้ำฟ้าถึงเคหาพ่อมดรอนำดาวมาแลกพรเพียรอ้อนวอนพรหนึ่งข้อเต่าม้าลิงไม่ท้อนกฮูกต่อขอคิดดู แต่ด้วยอยากช่วยเพื่อนสำนึกเตือนน้ำตาพรูน้ำใจเพื่อนมากอยู่สัตว์ทั้งหมู่ยอมทุกอย่างช้างจึงรอดชีวิตพ่อมดคิดเสกปีกหางกระดองของต่างๆคืนกลับร่างสัตว์ทันใด ไม้เท้าดาวค้ำฟ้าพ่อมดหาหน้าที่ใหม่เคียงข้างคอยรับใช้ตั้งชื่อให้สระอำอยู่แคว้นดินแดนไกลสระไทยมอบให้ทำตามหลังเป็นประจำพยัญชนะนำจำขึ้นใจ จบแล้วค่ะสำหรับสระอำนะคะเด็กๆเห็นไหมคะว่ารูปร่างเหมือนกับสระอำเลยมีวงกลมๆนะคะแล้วก็มีสระอาตามท้ายนะคะเราเรียกว่าสระอำค่ะ มีคำศัพท์มากมายที่ผสมด้วยสระอำนะคะ น้ำใจ ค้ำ ตำรา คำสั่ง ล้ำ จำ ดำ ขำ ค่ำ กำยำ นำ ประจำ ถ้ำ น้ำตา อำลา ทำไม สำนึก ทำ จบแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับลักษณะของสระอำกันค่ะ สระอำอ่านออกเสียงว่าอำ อำ เด็กๆลองออกเสียงตามนะคะ สระอำเนี่ยจัดเป็นสระเกินค่ะ เป็นสระเกินเสียงสั้นนะคะ ดังนั้นสระอำจะออกเสียงเป็นเสียงสั้นค่ะ ตำแหน่งของสระอำนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีวงกลมกับสระอาใช่ไหมคะ วงกลมนะคะจะวางอยู่ด้านบนของพยัญชนะต้น และสระอาจะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นค่ะ เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอำกันนะคะ กอำกำ เห็นไหมคะ เวลาที่เราเขียนรวมคำแล้วนะคะ วงกลมๆนะคะจะอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ ขออำ ขำ รออำ รำ คออำ คำ นออำ นำ เดี๋ยวเรามาดูคำที่ผสมด้วยสระอำเพิ่มเติมกันค่ะ อย่างภาพนี้นะคะ คือคำว่า กำมือค่ะ กอำกำ มออือมือ กำมือ ภาพนี้ค่ะ เด็กๆเห็นอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นี่คือสำลีค่ะ สออำสำ ลออีลี สำลี ภาพนี้ค่ะ เด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ ใช่เลยค่ะ กำลังเต้นระบำ รออะระ บออำบำ ระบำ ภาพนี้ค่ะ เขากำลังดำนาค่ะ ดออำดำ นออานา ดำนา ดูภาพนี้ดีๆค่ะ เขาล้มขมำเลยค่ะ คะมัมนะคะ อ่านว่าคออะคะ มออัมมัม คะมัม เด็กๆลองฝึกสะกดดูด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกแจกลูกสะกดคำสระอำเพิ่มเติมกันค่ะ ตออำตำ จออำจำ บออำบำ ออำอำ ดออำดำ สออำสำ ขออำขำ ถออำถำ งออำงำ คออำคำ ตออำตำ รออารา ตำรา จออำจำ ปออีปี จำ ปี รออะระ บออำบำ ระบำ ดออำดำ นออานา ดำ นา ขออำขำ ดออีดี ขำ ดี กออำกำ ยออำยำ กำ ยำ คออะคะ มออำมัม คะ มัม ทออำทำ ดออีดี ทำ ดี เด็กๆลองฝึกแจกลูกสะกดคำสระอำดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆนะคะ รวมคำตามรูปภาพค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ภาพที่เด็กๆเห็นนี้นะคะ คำว่าอะไรคะ เรานะคะจะลากจรวดนะคะ ไปที่ คำคำนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำมารวมคำกันค่ะ มาดูกันเลย ภาพนี้คือคำว่าคะมัมใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาลากจรวดไปพร้อมๆกันค่ะ เราจะนำจรวดนะคะ ไปชนกับลูกโป่งที่เป็นคำศัพท์คำนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานำมารวมคำกันค่ะ คะ มัม คะมัมค่ะ อ่า เด็กๆ พอจะเล่นได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันภาพต่อไปเลยค่ะ ภาพนี้ค่ะ เขากำลัง กำมือใช่ไหมคะ เอ๊ะ กำมือนี่ มีลูกโป่งใบไหนบ้างนะ ที่เป็นคำว่ากำมือค่ะ ลากจรวดพร้อมกันเลยค่ะ ชึบ กำมือ ถูกต้องค่ะ กำมือ กอำกำ มออือมือ กำมือค่ะ มาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้ค่ะ ปกติหนังสือนะคะที่เราใช้ค้นคว้าหาข้อมูลนะคะ เขาจะเรียกว่าตำราค่ะ เอ๊ะ เด็กๆลองดูสิคะว่าคำไหนนะที่จะรวมกันแล้วเป็นคำว่าตำรา พาจรวดไปเลยค่ะ ชึบ ใช่แล้วค่ะ ตำรา ตออำตำ รออารา ตำราค่ะ มาดูภาพนี้กันค่ะ ภาพนี้คือสำลีใช่ไหมคะ เอ จะต้องไปที่ลูกโป่งใบไหนนะ ไปกันเลยค่ะ สำลี สำลีถูกต้องค่ะ สออำสำ ลออีลี สำลี ภาพนี้ค่ะ สาวน้อยคนนี้กำลังเต้น ระบำใช่ไหมคะ เอ ระบำเนี่ยจะต้องไปที่ลูกโป่งใบไหนบ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ ระ บำ ระบำค่ะ รออะระ บออำบำ ระบำ จบไปแล้วนะคะสำหรับสระอำค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ลองไปฝึกอ่านและก็ฝึกเขียนด้วยนะคะ เพราะว่าสระอำเนี่ยเป็นกลุ่มสระพิเศษที่คุณครูได้บอกไป เป็นกลุ่มสระเกินนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ก็ต้องเขียนทั้งสองตัวเลยนะ ทั้งวงกลมแล้วก็สระอาที่ตามหลังมานะคะ เขียนให้ถูกต้องฝึกเขียนฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอรับรองค่ะว่าต่อไปนะคะ เราจะนำมันไปใช้ได้อย่างถูกต้อง รวมไปถึงอ่านหนังสือได้เยอะขึ้นด้วยค่ะเอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้เด็กๆทุกๆคนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ